ว่าวันนี้ ท่านผอโรงพยาบาลจะมาร่วมรับข้าวกล่องที่ เรานัดสิบเอ็ดโมง
ค่ะสิบเอ็ดโมงค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยก้อยเอาแค่ตรงนี้เลยล่ะเค็มโพดเค็มโพด
เห็นแต่น้องกิน
อยู่นะคะ
เจ็ด
เดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน เอาก่อนแม่
ว่าใต้บ่โอ้เป็นแน่ๆโควิดกระทบเป็นแน่ๆบ่ โอ้ทีนี้เพื่อนเฮ็ดจังซี่เป็นแน่ๆนี่ดี โอ้อ้าวอ้าว บ่มาอื่นมาอีกนะครับมาอื่นครับผมครับผม ครับรับได้เลยครับ ครับลองหยิบได้แล้วครับผมโอเคครับ อยู่ไสนี่บ้านอยู่ไส
ทุ่งศรีเมืองครับ
โอ้ครับผมทุ่งศรีเมืองครับผม โอ้บอกครับมาได้ใสครับนี่มาได้ใส
มาทางแกงเฮานี่แหละค่ะ
ครับแจ้งบ่อ่าครับผมเป็นไงนะโควิดเป็นไงเนี่ย
โอ้ยแย่ค่ะเดี๋ยวนี้งานก็บ่มีเฮ็ดหยังกับนั่นแย่เขาก็บ่มีอันนั้น
เสาไฟฟ้าบ่เฮ็ดได้บ่จ้าซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชน
หลาย หลายอย่างค่ะ
บ่
ค่ะก็มีว่าดีใจที่ว่าให้มาซอยเหลือพอได้นั่นไหมค่ะ
โอ้ยขับฝากยังเนี่ยถึงฮอดเทคนิคนะ
ค่ะ การโอ้ยลูกหลานมาเรียนจบนี่ว่าได้ดีกันเมื่อจ้าอาจารย์
บ่
เทคนิคเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ว่าเออสร้างคุณภาพเล็กน้อยให้มีเอ่อนั่นหมายถึงว่า
ครับ
อาชีพของเจ้าของแหละค่ะยังเขาพอได้มีงานทำอยู่เขายังไปสอบมอไซค์สิแม่ค่ะเขายังก้าวหน้าเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับผมเอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆเด้อครับผม
งานการกับบ่ได้เฮ็ดโรงเรียนกับปิด
ครับผม
ค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะตื้นตันใจเพราะว่าจังไดล่ะ
จ้า อันขายของก็ขายบ่ได้
ครับ
คนเฮานำใจคนไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คือหมายถึงว่าเออน้อยนี่ก็ดีใจอีหลี
ครับผม
มันได้เล็กหน่อยได้กินน้ำแล้วได้อิ่มน้ำสิแม่ค่ะ
โอ้ย ครับผม
ค่ะ
บอกว่าสิให้น้ำกบเพิ่นแล้วติ
เอาอีหลีค่ะมัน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 แบบว่า ยังนี่ยังสุนเสือซุ้มเมายังสิแม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะอีหลีตัวค่ะ
ครับผม
มันแบบได้ข้าวเลยได้ข้าวอยู่ฮอกกะมามือนี้
ครับ
ค่ะ
บ่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วให้แล้วเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาอื่นมาอีกนะครับเด้ออื่นมาอีกนะครับครับครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆคนนี่ก็ป่วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันกอบให้หลานนั่นเดี๋ยวค่ะอาจารย์
หยิบได้ครับหยิบได้ครับ
โอเคนะครับสามสี่
หลายรายนะครับแล้วก็ เราก็ขอรับปากกันแล้วกันว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่กำลังความสามารถนะครับทั้งเรื่องการฉีดวัคซีน แล้วก็เรื่องดูแลผู้ป่วยโควิดนะครับซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะยังไม่นิ่ง และยัง
ด้วยนะครับ
ทำสถิติใหม่ไปเรื่อยๆจังหวัดเราวันก่อนร้อยห้าสิบกว่าเมื่อวานร้อยสามสิบนะครับวันนี้ก็ช่วยติดตามด้วยว่าเท่าไหร่นะ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็จะเป็น สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของกาฬสินธุ์เราเองคือเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราก็จะเอื้ออาทรและดูแลกันไปก็ยังไง ก็ ขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มและสิ่งต่างๆที่จะให้กับเจ้าหน้าที่และก็ผู้ป่วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอเสียงตบมือด้วยนะครับว่าเราสู้ๆไปด้วยกันนะครับ
พี่ เป็นจั่งใดแหน่ครับ แต่ว่าสภาวะช่วงนี้
โอ้โควิดครับบ่ไหวครับหาเงินเมื่อร้อยกว่าบาทครับ หาเงินยากครับ
อืม
ลำบากลำบาก
กับแต่กี้ต่างกันบ่
ต่างกันครับต่างกันหลายครับ
แล้วเทคนิคเพิ่นมีโครงการจั่งซี้ดีบ่
ดีครับดีครับ
อยากให้เพิ่นมีเรื่อยเรื่อยบ่
ครับอยากให้มีอยู่ครับ ครับผม ครับ